ศูนย์ราชการสะดวก เริ่มจากการประชุมคณะรัฐมนตรี โดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบาย ให้ทุกกระทรวง ทบวงกรม รวมทั้งรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้อง จัดตั้งศูนย์ราชการสะดวก เพื่อให้คำแนะนำบริการประชาชนที่มาติดต่อ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอรามัน เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ บริหารงานโดย นายสมพงษ์ ปรีเปรม ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อให้การบริการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ราชการสะดวก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องเพื่อการบริการที่มีประสิทธิภาพ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอรามัน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดทับสอง ถนนเมืองรามัน ตำบลกายูบอเกาะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ภายใต้การบริหารงานโดย นายสถาบันจันทร์บุญลาภ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอรามัน ซึ่งแบ่งการให้บริการออกเป็น สาม แผนก หนึ่ง แผนกบริการลูกค้าและการตลาด สอง แผนกบัญชีและการเงิน สาม แผนกก่อสร้างและปฏิบัติการ มีพนักงานทั้งหมด สิบเก้า คน แบ่งเป็นพนักงาน สิบเจ็ด คน และลูกจ้างรายปีจำนวน สอง คน จำนวนผู้ใช้ไฟฟ้า สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย รายได้รวมทั้งสิ้นประมาณ สิบเอ็ดจุดสาม ล้านบาท พี อี เอ รามัน เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่มีการหยุดพักกลางวัน พร้อมให้บริการชำระค่าไฟฟ้า และการรับคำร้องขอใช้ไฟฟ้าตลอดเวลาทำการ พี อี เอ รามัน มีพื้นที่สำนักงานที่สวยงาม สะอาด ร่มรื่น และเป็นเอกลักษณ์ มีระบบขนส่งสาธารณะผ่าน ภายในบริเวณสำนักงาน มีการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามอยู่เสมอ ศาลาพักผ่อนบริเวณหลังสำนักงาน มีไว้เป็นที่ประชุมนั่งพักให้เกิดความผ่อนคลายกับพนักงานและผู้มาใช้บริการ มีการกำหนดพื้นที่สูบบุหรี่ไว้อย่างเหมาะสม และทั้งนี้ยังมีพื้นที่จอดรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์อย่างพอเพียง บริเวณทางเข้าสำนักงาน มีป้ายบ่งชี้ที่เหมาะสม เพื่อให้ลูกค้าและประชาชนที่มาติดต่อเข้าถึงการบริการอย่างมีประสิทธิภาพ พี เอ รามัน แบ่งการทำงานออกเป็น Front Office และ Back Office ในส่วนของ Front Office จัดให้มีแสงสว่างที่เพียงพอต่อการทำงานในการให้บริการ มีการบริการด้านรับชำระเงินค่าไฟฟ้า มีพนักงานคอยให้ความสะดวกณจุดคัดกรอง มีระบบจัดคิวโดยใช้ตู้คิวอัจฉริยะ การสอบถามแยกแยะประเภทผู้มาขอรับบริการ เป็นภาษามลายูท้องถิ่นในการสอบถามและแนะนำบริการ งานด้านบริการรับคำร้องขอใช้ไฟฟ้า และขยายเขตไฟฟ้า ได้นำเอาระบบซอฟต์แวร์สำเร็จรูปมาใช้ในธุรกิจหลัก คือ ระบบ แซป ใช้ในการเก็บข้อมูล ประมวลผล วิเคราะห์ฐานข้อมูล และออกรายงาน เพื่อความสะดวกในการทำงานได้อย่างรวดเร็ว ในการระบุพื้นที่ เพื่อค้นหาตำแหน่งในการติดตั้งมิเตอร์ในการขอใช้ไฟฟ้า พี เอ รามัน ได้นำเอาระบบแผนที่ จี ไอ เอส ที่มีความทันสมัย รวดเร็ว แม่นยำ มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการ ทั้งนี้ พี เอ รามัน ได้มีการนำเอาระบบ Smart Card Reader มาใช้ในการคัดสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของลูกค้า เพื่อลดระยะเวลาในการรับคำร้อง ลดเอกสารที่ลูกค้าจะต้องนำมา ทำให้การทำงานง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น นอกจากนี้ในงานบริการยังคงมีการนำเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งใช้ในการลงนาม เพื่อลดการทำงานที่ซ้ำซ้อนหลายจุด เพิ่มความสะดวกรวดเร็วให้กับลูกค้า ในการมานั่งรอใช้บริการของ พี เอ รามัน ได้จัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการ เช่น เก้าอี้ หนังสือพิมพ์ วารสาร น้ำดื่ม ทีวี และห้องน้ำชายหญิงที่แยกกันอย่างชัดเจน สำหรับผู้พิการที่มาใช้บริการ พี เอ รามัน ได้จัดเตรียม ห้องน้ำ ทางลาด รถเข็นพร้อมทั้งกระดิ่งที่สามารถกดเรียกพนักงานได้ มีการติดแถบเตือนให้ระมัดระวังในบริเวณพื้นที่ต่างระดับ มีจุดประเมินความพึงพอใจที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ พี เอ Smart Plus จัดให้ง่ายได้ทุกเรื่อง ในแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถคำนวณและแจ้งเตือนค่าไฟฟ้า ขอชำระค่าไฟฟ้า ขอติดกับมิเตอร์ ข่าวประชาสัมพันธ์ ขอใช้ไฟฟ้าใหม่ และสามารถแจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้องได้ ด้านนวัตกรรมโดดเด่น พี เอ รามันได้จัดทำแอปพลิเคชัน การรับคำร้องขอใช้ไฟฟ้าผ่านอินเทอร์เน็ต โดยการสแกน คิว อาร์ Code และสามารถกรอกข้อมูลคำร้องผ่าน Google Form เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอรามัน พร้อมให้บริการเพื่อให้ผู้รับบริการเกิดความพึงพอใจสูงสุด โดยความร่วมมือร่วมใจจากผู้บริหารและพนักงานทุกคน ภายใต้สถานการณ์ไม่สงบที่เกิดขึ้น ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการให้บริการต่อประชาชน ทั้งนี้มาจากความสามัคคี ความร่วมมือร่วมใจ ความเป็นหนึ่งเดียว ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อการพัฒนา เป็นศูนย์ราชการสะดวกอย่างสืบเนื่องต่อไป